สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องครับผมนะครับพ่อกับกับบ่าวตั้มอีกแล้วครับมื้อนี้นะครับ บ่าวตั้มครับมื้อนี้อยู่นะครับคอกควายของพี่คิงนะครับบ้านทอนใหญ่นะครับตำบลนาคาอำเภอเมืองจังหวัดอุดรธานีนะครับเด้อนะครับมื้อนี้อ้ายคนว่ามีควายงามๆครับมาฝากพี่ฝากน้องคือเก่าครับผมนะครับ ก่อนที่จะเข้าไปรับชมครับก็อย่าลืมนะครับเด้อนะครับผมกดติดตามครับเป็นกำลังใจนะครับให้บ่าวตั้มหาควายงามๆครับราคาดี มาฝากพี่ฝากน้องนะครับเด้อนะครับผมผู้ใดกดติดตามแล้วก็ขอบคุณหลายๆครับผมขอไปรับชมกันเลยครับพี่คิงสวัสดีครับผม
สวัสดีครับ
แนะนำตัวกับพี่น้องอีกรอบนะพี่
ครับเอ่อซื้อคิงนะครับ อยู่บ้านทอนใหญ่
ครับ
ตำบลนาคาอำเภอเมือง จังหวัดอุดรธานีครับ
เบอร์โทรครับพี่ครับ
ศูนย์หกห้าแปดแปดสาม
ครับ ครับ
ศูนย์สี่สองหก
ศูนย์สี่สองหก มื้อนี้เอาแม่พันธุ์นะพี่เนาะ
ครับ
ครับงามๆมาฝากเป็นเป็นโคมแม่ลูกไว้
ครับโคแม่ลูก
โคมแม่ลูกนี่แม่นี่มีมีซื้อบ่ครับพี่ตั้ง
มีซื้อเออ แม่เหมือนฝันครับ
เหมือนฝันนะครับแม่เหมือนฝันนี่เสื้อไซส์เราก่อเป็นไงนะครับพี่
เป็นว่าเป็นอันของอันดาวซีพีครับ
เสื้อไซส์ดาวซีพีนะครับเนาะ
ครับ
อายุไรไปไหนแล้วครับไอ้ตัวนี้
สี่ปีจะหาปีแล้วครับ
จะห้าปีนะครับเนาะ
ครับ สี่
ได้ลูกจากตัวแล้วครับไอ้ตัวนี้
ตัวที่สองนะครับ ตัวตัวที่สามทองวางอยู่ครับ
โอ้สามทองบางนะครับเนาะมาเบิ่งแม่กันก่อนนะครับเด้อนะครับ ก็สิตื่นแน่ครับผม ครับมาใหม่นะครับเบิ่งเออเผาครับพี่น้องนะครับ เบิ่งแข้งเบิ่งขานะครับ พี่กิ้งอันแม่เหมือนฟันนี่สูงไรไปไหนนะครับ
สูงร้อยสี่สิบครับ
ประกันไว้ร้อยสี่สิบเนาะ
ประกันไว้ร้อยสี่สิบครับ
โอ้นะครับ เขาเปิดดีนะครับผม ข้อหนึ่งเซนสองเซนนะครับเออบักเผาใหญ่ได้เนาะ
ครับ
ผมมึงรอบๆครับพี่น้อง นะครับเบิ้งแข้งเบิ้งขานะครับ ค่อยไทยไปครับไปเบิ้งมันก็ได้นะครับ ขา นะครับร้อยสี่สิบนะครับ อันนี้คือทองบางอยู่ได้เนาะ
ครับ
นะครับผมเดี๋ยวให้เบิ้งแม่กันก่อนนะครับพี่น้องเด้อครับเดี๋ยวจะไปให้เบิ้ง ลูกนะครับแม่เหมือนฝันนะครับ ขวัญ ขวัญสวยนะครับพี่น้องนะครับแข้งขาเออบักเผาในไงนะครับ อ่างอ่างไงหน่อยเนาะ
ครับอ่างไง
อ่างไงดีนะครับ
ครับ
เบิ้งเบิ้งรอบๆกันก่อนนะครับ ขวนเกี่ยวมาตกสวงพอดีนะครับ
ครับ
เท้าขาวขาดกำไรมีนะครับเบิ้งเบิ้งเบิ้งอ่างนะพี่น้อง นะครับ ข้อในตันดีนะครับ อ่า นะครับ คนหอกคนหางครับ ดากไทยม้วนดีได้เนาะ
ครับ
นะครับฝนตกสวงนมนมสีเต่าได้เนาะ
ครับผม
มีมีตำหนิบ่ครับไอ้ตัวนี้
บอมีตำหนิครับ
มึงดูครับพี่น้องมึงมึงหางนะครับเด้อนะครับหางเล่า หางเง้านะครับลามนะครับผมนะครับเกือบติดดินมาครับผมนะครับเบิ่งเอานะครับ คนหางไงนะครับ มึงถ่ายพี่น้องเด้อนะครับผมถ่ายไงนะครับอ่างไง นะครับ เดี๋ยวมึง แผ่นหลอกแผ่นลังกันก่อนนะครับ เขานะครับ อู้เขาเปิดดี นะครับฝนตกสวงอ่างโอ้พี่น้องนะครับ เบิ่งอ่างครับนะครับอ่างไงนะครับ ไงร้ายนะครับวันนี้นะครับ ลูกผู้น้อยนะลูก
ไอ้ลูก เก้าเจริญครับ
ลูกเก่าเจริญเดี๋ยว
ครับผม
อ่ะเบิ่งแมวข่าวเดี๋ยวไปพาไปว่าอย่างไร
ผู้ ครับผม
ลูกผูนะครับเนาะ
ลูก ผู้ครับ
ลูกเก่าเจริญมีใบมีดอดใบ
มีมีใบครับ
มีใบนะครับเนาะโอ้โหพี่น้องจักเดือนแล้วเนาะนี่
สิบเอ็ดเดือนครับ
สิบเอ็ดเดือน
ครับ
โอ้ยครับแข้งขานะครับ ลูกเก้าเจริญนะครับมีใบมีหลอดนะครับตัวผู้นะครับสิบเอ็ดเดือน เบิ้งครับพี่น้องมานะครับเบิ้งแข้งเบิ้งขามานี่ นะครับ ไงครับไงคือพอเลยครับผมฝนตกสวงนี่นะครับควันเกี้ยว หาเงินหาทองนี่นะครับหางเง่านะครับ โอ้ลอยดีครับตัวนี้ นะครับเบิ้ง สิบเอ็ดเดือนนะครับนี่ เขานี่เปิดดีนะครับ คนเขาใหญ่นะครับ หูนะครับ โอ้
อืม
ควันสวยอยู่ครับ ควันทัดดอกไม้ก็มีนะครับ โอ้ถ่ายม้วนดีได้เนาะ
ครับ กกหางไงเดือนยัง
กกหางไงมันทำโอ้ นะครับสิบเอ็ดเดือนนะครับ หนึ่งขวัญสองสามโอ้หลายครับขวัญในขวัญดีหลาย นะขวัญอ้อมอยู่นะครับนะครับ สิบเอ็ดเดือนใหญ่เดี๋ยวผมขอเบิ่งใบลูกนะ
ครับ
ใบลูกนะครับ น้องไม่ซื้อป่ะครับตั้งซื้อไปตัวนี้
ยังบ่ตั้งสิครับ
ยังมาตั้งนะครับเนาะนี่นะครับ ลูกเก้าเจริญนะครับตัวนี้นะครับ ก็ไปถ่ายเจ้าของไม่ตั้งได้เนาะ
ครับ
โอเคนะครับ สิบเอ็ดเดือนนะครับ ลองเบิ้งนะครับพี่น้องเทียบกันเบิ้งนะครับลูกนะครับ มาเบิ้งแม่มาเนี่ยแม่เหมือนฝัน แม่เหมือนฝัน ลูกเก้าเจริญสิบเอ็ดเดือนนี้พี่คิงจะเปิดไลน์บันไดครับไอ้
เอ่อสามแสนห้าครับ
สามแสนห้า ต่อรองได้ใบ
ต่อรองหน่อยครับ
ต่อรองได้นะครับเนาะ นะครับบริการส่งยังไงบ่นี่
เออ
รับส่งเลย
คันราคาคุยกันได้ก็
ส่งไอ้ฟรี
ครับ
ส่งไอ้ฟรีนะครับเนาะ แม่เหมือนฝันนะครับท้องว่างนะครับลูกเก้าเจริญสิบเอ็ดเดือนนะครับพี่คิงเปิดไปสามแสนหาครับผมนะครับสูงร้อยสี่สิบบวกนะครับ สายอ่างนะครับ อ่างไง นะครับเบิ้งนะครับพี่น้อง นะครับสวยนะครับนี่ แข้งขาใหญ่มากเต็มเลย นะครับ อันนี้เบิ้งรอบๆไปเช็ครอบกันพี่นะครับ เปิดไปสามแสนห้านะครับแม่เหมือนฝัน ลูกเก่าเจริญสิบเอ็ดเดือนครับลูกมีใบไม่หลอดนะครับแม่เพิ่นว่าเป็นสายดาวซีพีใบ
ครับเป็นแม่เป็นไซส์ดาวที่พี่ครับ
นะครับเบิ้งนะครับเบิ้งลำแข็งลำขาโอ้พี่น้องครับใหญ่ไร นะครับเบิ้งตัวจริงอยู่ขอกอยู่ฟาร์มนะครับพี่คิงบอกเบอร์ส่งไทยพี่น้องนะครับพี่
ศูนย์หกห้า
ครับผม
แปดแปดสาม
ครับ
ศูนย์สี่สองหก
ศูนย์สี่สองหกนะครับพี่คิงบันทอนใหญ่นะพี่เนาะ
ครับ
เอาวันนี้นะครับผู้ใดเบิ่งคลิปบ่ต่ำอยู่นะครับเด้อพี่น้องนะครับ อย่าลืมครับผมนะครับโทรหาไอ้เพื่อน นกสนใจนะครับ ลองโทรหาพี่คิงเบิ้งนะครับ ว่า ถูกอกถูกใจบ่นะครับ เบิ่งคลิปบ่ต่ำอยู่นะครับเด้อครับสนอกสนใจนะครับ ก็โทรหาไอ้เพื่อนนะครับพี่คิงนะครับ ต่อลงราคากันเบิ้งนะครับ ราคาใดกันก็ส่งให้ฟรีได้เนาะ
ครับ
นะครับผม ลองตกลงราคากันเบิ้งแม่เหมือนฝันนะครับ ผม ลูกเก่าเจริญนะครับสิบเอ็ดเดือนลูกตัวผู้นะพี่น้องเด้อนะครับ โคมนะครับโคมแม่ลูกนะครับประกันอยู่ร้อยสี่สิบบวก เอาพี่คิงครับวันนี้ครับลาพี่ลาน้องครับพี่วันนี้ครับผมครับสวัสดีครับ
อ๋อสวัสดีครับ